สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผม ก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรี่ย์:ดองบี้V สอง เป็น อี พี ที่ หก แล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการอ่าฟาร์มทีม พี ร้อย นั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอรับรางวัลจากพาร์ทกันก่อนนะครับ ซึ่งด่านที่ผมแนะนำส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีให้ฟาร์มอยู่ทั้งหมด หนึ่ง ทีมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งด่านที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นด่านที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเราสามารถเก็บได้ สอง ตัวนะครับ ถ้าใครมีทีม พี ร้อย ทีมแรกแล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวมงถือว่าออกยากอยู่นะครับสำหรับที่ผมเคยฟาร์มมาแต่ว่าเจ้าตัวมูลหกดาวนะครับ เก็บง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับด่านแรกต่อไปเราก็จะไปกันด่านที่ สอง นะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่าฟาร์มง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าโซนแรกๆนะครับ ก็จะมีเจ้าตัว หก ดาวให้พวกเราเก็บนะครับ ซึ่งไม่ใช่ด่านนี้นะครับ ขออภัย ก็จะเป็นด่านนี้นะครับ ด่านที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งจะมีเจ้าตัวบาวหกดาวนะครับ และจะมีเกียร์สี่ดาวให้เราฟาร์มและสามารถเอาไปอัพเกียร์ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งอ่าเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อาวุธนั่นเองนะครับสำหรับด่านนี้ ด่านต่อไปครับผมก็จะเป็นด่านที่ สามสิบหก นะครับ ซึ่งด่านนี้ก็จะมีเจ้าตัวซินดี้นะครับ หก ดาว และเกียร์รองเท้า สี่ ดาวนะครับ ที่เป็นช่องกลางนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการเก็บเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องการเกียร์ช่องกลางเพื่อไปอัพรองเท้านั่นเองนะครับ ต่อไปครับด่านที่ สี่สิบแปด นะครับ ซึ่งด่านนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัวโคนี่ซักคิวบัสนะครับ และเกียร์กำไลอาร์เทมิสสี่ดาวนะครับ ซึ่งเป็นเกียร์ช่องท้ายให้เราไปหา อารีหาเกียร์กระเป๋านั่นเองนะครับ ด่านต่อไปครับผม ด่านที่ หกสิบ นะครับ ด่านนี้ก็จะตัวมีเจ้าตัวแม่มดนะครับ อ่าผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ ขออภัยและเกียร์ช่องหน้าเป็นดาวกระจายนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับด่านก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ด่านที่เอาไว้ฟาร์มทีม พี ร้อย แต่ว่าถ้าใครมีทีม พี ร้อย ชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็จะทำการสามารถเก็บเจ้าตัวอ่าฟรี collabo นะครับ เพื่อมาทำเป็น พี ร้อย Max ได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง collabo นี้ก็จะเป็นเจ้าตัวออร่านั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการหาทีม พี ร้อย นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับผม ผมก็จะทำการไปตีบวกเจ้าตัวซินดี้กันเลยนะครับ เพราะว่าผมรอทำการตีบวกในคลิปนั่นเองนะครับ โดยทนใช้ตัวจาก stage หลักฟาร์มเอานะครับ ซึ่งเป็นทีม พี สิบ นะครับ โอเคครับผมต่อไปเราก็จะไปตีบวกซินดี้กันเลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ หก ชุดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมก็จะเป็น พี สิบ นะครับ และทำการยัดเจ้าตัวซินดี้ที่ผมทำเป็นชุดไว้เลยนะครับ หนึ่ง ชุด สอง ชุด สาม ชุด สี่ ชุด ห้า ชุดนะครับ ก็จะเป็น พี หกสิบ แล้วนั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับชุดแรกนะครับ ถ้าใครจะทำเป็น พี ร้อย Max ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวัสดุในการทำ Ultra ต้องพอนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมไม่จำเป็นต้อง Max ก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้อะไรกับทีม P ร้อย อยู่แล้วนะครับ ก็เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ผมก็จะมีทั้งหมด P แปดสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นการหาทีม P ร้อย คร่าวๆนะครับ ที่สามารถหาได้ในตอนนี้นั่นเองนะครับผม ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละครับผม สวัสดีครับผม